สวัสดีครับ เปิดประชุมนะครับสำหรับในส่วนของพื้นฐานนะครับ ประจำวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนะครับ ก็เริ่มด้วยหุ้นเด่นจานร้อนนะครับ ตัวแรกก็คือตัว ที ยู เอฟ นะครับ ก็ยังเป็นหนึ่งทางเลือกของหุ้นกลุ่มอาหารนะฮะที่ผลการดำเนินงานเนี่ยดีจากการเข้าซื้อ เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ และเห็นผลตั้งแต่ไตรมาสสองที่ผ่านมานะฮะอีกทั้งราคาหุ้นเนี่ยก็ยังถูกหากเทียบกับตัว ซี พี เอฟ ในปัจจุบันนะครับ แล้วก็แนะนำซื้อนะครับ ราคาเหมาะสมเนี่ยมองไว้ หกสิบแปดจุดห้าศูนย์ บาท ตัว K-Bank นะครับ ก็แนะนำซื้อต่อเนื่องจากเมื่อวานนะฮะผลกระทบจากน้ำท่วมเนี่ยไม่มากนะฮะคาดการปรับขึ้นของ เอ็น พี แอล เนี่ยจะเพียงแค่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของสินเชื่อรวมนะฮะมองแนวโน้มในปีหน้ายังดีต่อเนื่องนะฮะจากความต้องการสินเชื่อเพื่อการฟื้นฟูหลังน้ำท่วมบวกกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจากภาครัฐนะฮะแล้วก็อัตราภาษีนิติบุคคลที่ลดลงนะครับ ก็แนะนำซื้อราคาพื้นฐาน หนึ่งร้อยหกสิบสี่ บาท ตัวสิรินะครับ ก็แนะนำเก็งกำไรต่อเนื่องจากเมื่อวานนะครับ หุ้นที่ดินเนี่ยก็ขึ้นต่อเนื่องยกแผงนะฮะก็คงเป็นเก็งกำไรนะฮะลดดอกเบี้ยในวันนี้นะฮะเราเลือกตัวสิรินะฮะอีกวันหนึ่งสำหรับวันนี้ก็เพราะว่ามีupside จากงบนะครับไตรมาสสี่ที่ดี เพราะมีbacklog คอนโดรอโอน ส่วน valuation เนี่ยก็ถูกนะครับ พี อี ห้า เท่านะครับ แล้วก็ price per book แค่ ศูนย์จุดเจ็ด เท่านะฮะยังถูก น่าจะซื้อเก็งกำไรนะฮะราคาเหมาะสมมองไว้ที่บาท ห้าสิบ นะครับ ก็เป็นอัปเดตนะครับ ตัวแรกก็คือตัว แอล เอช Bank นะครับ หากมาดูในเรื่องของผลประกอบการในงวด เก้า เดือนแรกนะครับ จะพบว่ากำไรเนี่ยอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบห้า ล้าน เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์เทียบ year on year นะครับ อันนี้ก็มาจากการขยายตัวของสินเชื่อในทุกภาคส่วนเลยนะฮะ โดยเฉพาะสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยนะครับ โดยณสิ้นกันยานะครับ ธนาคารเนี่ยมี ซี เอ อาร์ ที่ระดับ ยี่สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ Tier วันเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอ็น พี แอล ก็อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ในขณะที่ coverage ratio นะครับ แล้วก็สำรองส่วนเกินเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบสี่ แล้วก็ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับสินเชื่อในงวด สิบ เดือนแรกนะครับ ขยายตัวได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากเป้าทั้งปีที่เขาตั้งไว้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ การเติบโตในระดับสูงเนี่ยส่วนหนึ่งมาจากฐานที่ต่ำในปีที่แล้วนะครับ ทางฝ่ายก็คาดว่าสินเชื่อบ้านเนี่ยจะชะลอตัวลงในไตรมาสสี่ก็จากภาวะน้ำท่วมนะครับ เราก็มองว่ากำไรในไตรมาสกำไรทั้งปีเนี่ยจะเติบโตอยู่ที่ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาทนะครับ โดยยังเห็น dilution effect นะครับของกำไรต่อหุ้นอยู่นะนะครับ เนื่องจากการเพิ่มทุนเพื่อเข้าจดทะเบียนในตลาดหุ้นนะครับ สำหรับในเดือนธันวานะเดือน โทษทีเดือนตุลาที่เพิ่งผ่านมานะครับ กระทรวงการคลังเนี่ยได้มีความเห็นชอบนะครับ ให้ แอล เอช Bank เนี่ย จากเดิมทำธุรกิจรายย่อยเนี่ยยกระดับเป็นธนาคารพาณิชย์นะครับตามที่ขออนุญาตนะครับโดยให้จัดตั้งแล้วก็ยื่นขอใบอนุญาตพร้อมเปิดดำเนินการได้ภายในหนึ่งปีนะครับนอกจากนี้เองเนี่ยตัว เอ็ม เอส ซี ไอ นะครับได้ประกาศให้ แอล เอช Bank เนี่ยเข้าอยู่ในดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ Index Small Cap ตั้งแต่วันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนะครับซึ่งทางฝ่ายก็คาดว่าน่าจะส่งผลให้หุ้นเนี่ยมีความน่าสนใจมากขึ้นในสายตาของนักลงทุนนะครับ ภาพในปี ห้าห้า นะครับยังดูเป็นบวกนะครับอันนี้ก็จากฐานธุรกิจที่ยังต่ำอยู่ในปี ห้าสี่ นะฮะทำให้อัตราการขยายตัวเนี่ยยังเป็นไปได้ในระดับที่สูงนะครับแล้วก็การปรับสถานะนะครับของแบงก์ขึ้นเนี่ยก็จะทำให้การทำธุรกิจมีความหลากหลายมากขึ้นนะครับรวมไปถึงอัตราภาษีจ่ายที่ลดลงด้วยนะครับเราก็คาดว่าปี ห้าห้า นะครับกำไรสุทธิเนี่ยจะโต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมาอยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบสี่ ล้านนะครับส่วนปี ห้าหก เอง หากอิงบน ฐานการขยายตัวของสินเชื่อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็ยังพบว่าจะขยายตัวได้ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับราคาพื้นฐานนะครับเรามองไว้อยู่ที่ หนึ่งจุดสามแปด บาทนะครับอันนี้บน พี อี ที่ สามสิบ เท่านะครับก็แนะนำแค่เพียงถือนะครับโลหะกิจนะครับ ผลประกอบการในไตรมาสสามนะครับก็คือของเขาเนี่ยจะสิ้นสุดไตรมาสสามก็คือเดือนธันวานะครับ จะอ่อนตัวลงนะครับตามภาคการผลิตของอุตสาหกรรมยานยนต์แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมนะครับโดยลูกค้าใหญ่ใหญ่ของเขาไม่ว่าจะเป็น Honda Ford หรือ Nissan เนี่ยก็ล้วนแต่ได้รับผลกระทบนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมโดยตรงหรือก็ขาดแคลน ชิ้นส่วนในการผลิตนะครับรวมไปถึงค่ายของโตชิบ้าซึ่งเป็นค่ายของเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยนะครับซึ่งก็คาดว่ายอดขายในไตรมาสสามเนี่ยจะปรับตัวลดลงไปราว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับซึ่งจากการลดลงนะครับของตัวรายได้ในไตรมาสสามเนี่ยเราก็มีการปรับลดกำไรในปี นี้ลงนะครับจากเดิมมองไว้หนึ่งร้อยสี่สิบล้านมาเหลือเก้าสิบล้านบาทนะครับโดยราคาพื้นฐานเนี่ยเรามองไว้ที่ สองจุดเจ็ดศูนย์ บาทนะครับก็ปรับคำแนะนำนะครับลงมาเหลือแค่ซื้อเก็งกำไรนะครับ อีกตัวหนึ่งก็เป็น อาร์ ซี แอล นะครับ ตัวผลการดำเนินงานเนี่ยในไตรมาสสามถ้าหากดูเนี่ยอาจจะดูดีเนื่องจากการกลับมามีกำไรอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่หากดูแล้วเนี่ยจะพบว่ากำไรที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยมาจากกำไรจากการขายอาคารสำนักงานนะครับที่สิงคโปร์ออกไปนะซึ่งมีกำไรเข้ามาเนี่ยถึง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปด ล้านบาทนะครับก็เลยทำให้ในไตรมาสสามเนี่ยมีกำไรสุทธิอยู่ที่ แปดร้อยสี่ ล้านบาทนะครับซึ่งหากเราไม่เอารายการพิเศษตรงนี้เข้ามานะครับก็ยังคงขาดทุนจากการดำเนินงานที่ สี่ร้อยแปดสิบแปด ล้านบาทนะครับการขาดทุนเนี่ยก็ยังคงเป็นไปตามทิศทางของอุตสาหกรรมนะฮะเนื่องจากการแข่งขันที่สูงขึ้นแล้วก็เศรษฐกิจที่ชะลอตัวลงก็เลยทำให้ปริมาณการขนส่งตู้ในไตรมาสสามเนี่ยลดลงไปเกือบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่รายได้ต่อตู้เนี่ยก็ถือว่าดีขึ้นนะครับแต่ว่าต้นทุนเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นกว่าค่อนข้างเยอะนะอันนี้เนื่องจาก ราคาน้ำมันนะครับสำหรับในไตรมาสสี่เองเนี่ยปัญหาในยูโรโซนที่ขยายตัวกว้างขึ้นนะครับแล้วเมื่อดูฤดูกาลที่อ่อนกว่าไตรมาสสามนะครับรวมไปถึงดัชนี ซี ซี เอฟ ไอ ก็คือดัชนีคอนเทนเนอร์ของจีนนะครับ Q to date เนี่ยยังลดลงไป สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็มองว่าแนวโน้มรายได้ต่อตู้เนี่ยอาจจะลดลงนะครับแล้วก็คงหนีไม่พ้นว่าในไตรมาสสี่เนี่ยก็ยังคงมีขาดทุนต่อเนื่องนะครับหากบนสมมุติฐานเนี่ยการขนตู้คอนเทนเนอร์ในไตรมาสสี่ปรับตัวลดลง สิบสองเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับก็จะทำให้ทั้งปี ห้าสี่ เนี่ยการขนส่งตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยจะลดลงไปถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับจากเดิมที่เรามองไว้ว่าจะโต สามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็รายได้แล้วก็ต้นทุนต่อ ตู้เนี่ยเราปรับมาอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่เหรียญกับหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าเหรียญนะครับอันนี้ก็จะทำให้รายได้จากธุรกิจเดินเรือในปีนี้ลดลงไปเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนกำไรส่วนขาดทุนก่อนอัตราแลกเปลี่ยนนะครับเราปรับเพิ่มมาเป็น เก้าร้อยสิบสาม ล้านบาทนะครับจากเดิมที่มองไว้แค่ห้าร้อย ห้าร้อยสามสิบห้า ล้านนะครับซึ่งหากไม่รวมกำไรจากการขาย อาคารสำนักงานในไตรมาสสามนะครับปีนี้เนี่ยจะขาดทุนถึง สองพันสองร้อยห้าสิบสาม ล้านบาทนะครับส่วนปี ห้าห้า นะครับก็ยังมองว่าจะขาดทุนต่อเนื่องนะครับเนื่องจากว่าปัญหาเศรษฐกิจที่ยังคงมีปัญหาข้ามปี เข้าไปในปี ห้าห้า นะครับแล้วก็ปัญหา oversupply ที่ยังมีอยู่นะครับเราก็มองว่าในปี ห้าห้า เนี่ยจะขาดทุนก่อนอัตราแลกเปลี่ยนอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด ล้านนะครับเราอิงบน Price per book ที่ ศูนย์จุดห้า เท่านะครับราคาเหมาะสมเนี่ยอยู่ที่ หกจุดสี่ห้า บาทก็แนะนำแค่เพียงถือนะครับ ก็เป็นข่าวสั้นนะครับในส่วนของตัว ที ที เอ นะครับเมื่อวานก็เห็นประกาศงบออกมานะครับ ทั้งปีเนี่ยกำไรอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ล้านหรือลดลงไปถึง แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year นะครับ โดยหากดูกำไรก่อนอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยจะอยู่แค่เพียง สี่สิบแปด ล้านนะครับหากเทียบกับที่เรามองไว้ สองร้อยเจ็ด ล้านก็ถือว่าต่ำกว่าที่คาดไว้เยอะนะครับโดยมาจากในไตรมาสสี่เนี่ยขาดทุนนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านอันนี้ก็มาจากการขาดทุนในธุรกิจเดินเรือนะครับที่ค่าระวางเรือแล้วก็กองเรือเนี่ยลดลงนะครับ ยู เอ็ม เอส เนี่ยไตรมาสสี่ขาดทุนประมาณ สิบหก ล้านนะครับส่วนตัวบาคองโก้ก็มีกำไรอยู่ที่ ยี่สิบเก้า ล้านบาทในไตรมาสนี้ส่วนเมอร์เมดนี่ถือว่าดีสุดเลยนะครับกลับมามีกำไรที่หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านนะครับจากปีก่อนที่ขาดทุน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ล้านนะครับอันนี้ก็เนื่องจากการใช้งาน asset นะครับแล้วก็ค่าเช่าเรือที่สูงขึ้นนะครับก็เลยทำให้ Mermaid เนี่ยเป็นตัวที่ดีที่สุดในไตรมาสสี่แล้วก็ส่งผลกำไรให้มากที่สุดด้วยนะครับ ตัว ที ที เอ เนี่ยจะมีการแถลงผลประกอบการนะครับในงาน Opportunity Day ที่ตลาดนะครับในวันที่ สอง ธันวานี้นะครับซึ่งเราจะไปฟังแล้วก็จะพิจารณาอีกทีในเรื่องของประมาณการอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าทิศทางของธุรกิจในแต่ละตัวเนี่ยเขาจะทำยังไงบ้างรวมไปถึงธุรกิจเหมืองถ่านหินที่เขาเพิ่งเพิ่มสัดส่วนการถือหุ้นเข้าไปนะครับราคาพื้นฐานเนี่ยยังคงไว้ที่ ยี่สิบห้าบาทห้าสิบ ก็แนะนำซื้อไว้ก่อนนะครับอีกอันก็เป็นในเรื่องของกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับที่ครม.ไฟเขียวเว้นภาษีนำเข้ารถยนต์แล้วก็ ชิ้นส่วนนะครับโดยเห็นชอบยกเลิกนะครับภาษีนำเข้าเครื่องจักรนะครับรถยนต์สำเร็จรูปชิ้นส่วนรถยนต์นะครับแล้วก็ บริษัทที่ ประสบอุทกภัยนะครับ ตามที่กระทรวงการคลังเสนอนะครับโดยมาตรการนี้เนี่ยจะมีกำหนดระยะเวลาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ตุลา ห้าสิบสี่ ถึง สามสิบ มิถุนายน ห้าห้า นะฮะซึ่งกำหนดให้การนำเข้าเนี่ยต้องเป็นชนิดเดียวหรือใกล้เคียงกับที่ผลิตในประเทศนะครับรวมถึงจำนวนต้องไม่เกินที่ผลิตได้ในประเทศนะครับมองเป็นปัจจัยบวกต่ออุตสาหกรรมรถยนต์นะฮะเนื่องจากการยกเว้นภาษีนำเข้ารถยนต์ทั้งคันเนี่ยจะช่วยกระตุ้นยอดขายของรถยนต์ให้กลับมาเร็วขึ้นนะครับมองค่ายที่ได้รับประโยชน์มากสุดเนี่ยจากมาตรการก็คือตัว Honda นะฮะแล้วก็สำหรับผู้ผลิตชิ้นส่วนคาดจะได้ประโยชน์เช่นกันนะฮะจากยกเว้นภาษีนำเข้าชิ้นส่วนรถยนต์เนื่องจากจะเป็นส่วนช่วยให้ภาคการผลิตในส่วนของโรงงานประกอบที่ไม่ประสบ กับภาวะน้ำท่วม นะครับสามารถกลับมาผลิตได้มากขึ้นนะฮะมองหลักทรัพย์ที่ได้ประโยชน์ในกลุ่มยานยนต์เนี่ยก็ตัว เอ เอช นะครับตัว แซด ตัวไทยรุ่งตัว ไอ เอช แอล ตัว ที เค ที นะครับโดยทางฝ่ายเนี่ยแนะนำตัว แซด เนี่ยเป็น top pick ในกลุ่มนะครับมองราคาพื้นฐานปีหน้าอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบ
ก็เป็นอัปเดตในตัวโรบินสันนะคะ ก็ในเรื่องของเหตุการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ถือว่าบริษัทได้รับผลกระทบค่อนข้างน้อยนะคะ โดยที่มีการปิดสาขาเนี่ยก็คือเฉลี่ยสาขาละหนึ่งเดือนเนี่ยรวมสามแห่งก็คือรังสิตอยุธยาแล้วก็แฟชั่นไอแลนด์นะคะ จากสาขารวมที่เขามีเนี่ยก็คืออยู่ที่ยี่สิบแห่งนะคะ โดยถ้าเรามาดูในปัจจุบันเนี่ยทุกสาขาที่ปิดเนี่ยได้กลับมาเปิดดำเนินการตามปกติแล้วนะคะ ซึ่งก็มียอดขายฟื้นตัวกลับมาค่อนข้างแข็งแกร่งดีกว่าคาดนะคะ ยกเว้นสาขารังสิตเนี่ยซึ่งตรงนี้ก็ยังไม่ค่อยได้ดีมากนักนะคะ เพราะว่าประชาชนเนี่ยตรงละแวกนั้นก็ยังเดินทางลำบาก แล้วก็ที่พักอาศัยก็คือยังโดนน้ำท่วมอยู่นะคะ โดยสาขาที่ปิดให้บริการจากสาเหตุน้ำท่วมเนี่ยบริษัทก็มีประกันสำหรับการสูญเสียรายได้จากการหยุดให้บริการนะคะ ซึ่งก็คาดว่าเงินตรงนี้เนี่ยน่าจะได้รับชดเชยเข้ามาในปี สองห้าห้าห้า นะคะสำหรับแนวโน้มยอดขายโดยรวมในไตรมาสสี่เนี่ยคาดว่ายังมีการเติบโตนะคะ อันนี้ก็เป็นผลมาจากว่าสาขาต่างจังหวัดเนี่ยมียอดขายค่อนข้างดีมากนะคะ สามารถชดเชยยอดขายที่หายไปของสาขาที่ปิดน้ำท่วมได้นะคะ โดยในเดือนตุลาเนี่ยเขาก็ยังมี same store growth เนี่ยค่อนข้างสูงใกล้เคียงกับไตรมาสสามนะคะ ซึ่งไตรมาสสามเนี่ยเขาทำ same store growth ได้สูงถึง สิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในณสิ้นไตรมาสสามเนี่ยบริษัทมีสาขาเปิดให้บริการรวมทั้งสิ้นก็คือ ยี่สิบสาม แห่งนะคะ และในไตรมาสสี่เนี่ยก็คือจะเปิดเพิ่มอีกสองแห่งก็คือพิษณุโลกนะคะ ซึ่งเปิดไปละ ซึ่งตรงพิษณุโลกนี่ก็เปิดไปแล้วตั้งแต่เมื่อ ยี่สิบสอง ตุลาที่ผ่านมานะคะ ก็มียอดขายค่อนข้างดี แล้วก็สาขาที่ห้าก็คือพระรามเก้าเนี่ยก็จะเป็น flagship store เนี่ยจะเปิดในวันที่ สิบสี่ ธันวาคมนี้นะคะ โดยบริษัทเนี่ยมีพื้นที่สำหรับเปิดสาขาใหม่รวมทั้งสิ้นก็คือ หก แห่งก็คือสุพรรณ บางนา บางแค สุราษฎร์ลำปางและกาญจนบุรีนะคะ ซึ่งก็คือจะทยอยเปิดในปี สองห้าห้าห้า แล้วก็ไตรมาสหนึ่งปี ห้าหก นะคะ โดยในปี ห้าห้า เนี่ยก็จะเปิดสาขาใหม่รวมทั้งสิ้น ห้า แห่งนะคะ ก็สิ้นปี ห้าห้า ก็จะมีสาขารวมเป็น สามสิบ แห่งนะคะ ซึ่งการเปิด ห้า สาขาเนี่ยก็ถือว่าเป็นการเปิด สาขาใหม่เนี่ยที่มากกว่าในอดีตที่จะเปิดเพียงปีละ สองถึงสาม แห่งเท่านั้นนะคะ ทางฝ่ายได้มีการปรับกำไรสุทธิปี ห้าห้า เนี่ยเพิ่มขึ้น สิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากเดิมที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนี่ยเป็นที่ หนึ่งพันเก้าร้อย นะคะ ก็ถ้าเทียบ year on year เนี่ยก็กำไรปี ห้าห้า จะโตถึง ยี่สิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยกำไรที่ปรับเพิ่มขึ้นก็คือเรามีการปรับเพิ่มสมมติฐานอัตรากำไรขั้นต้นเพิ่มขึ้น เจ็ด ปิ๊บนะคะ จาก ยี่สิบห้าจุดห้า เป็นเพิ่มขึ้น เจ็ด ปิ๊บเป็น ยี่สิบห้าจุดห้าสี่ นะคะ ถ้าเทียบกับปีที่แล้วก็คือเพิ่มขึ้น จุดสามเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เป็นผลมาจากว่าเราเห็นว่าการปรับมิกซ์สินค้าของบริษัทเนี่ยส่งผลดีเกินคาดนะคะ โดยถ้าเรามาดูงวด เก้า เดือนเนี่ยบริษัทมีอัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นได้ถึง จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ จาก ยี่สิบสามจุดห้า เป็น ยี่สิบสี่จุดสาม แล้วก็มีการปรับลดอัตราภาษีจ่ายนะคะ จาก ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เราประเมินราคาพื้นฐานปี ห้าห้า เนี่ยก็คืออยู่ที่ สี่สิบสี่บาทห้าสิบ นะคะ อิงบน พี อี ที่ ยี่สิบห้าจุดห้า เท่า ก็เราก็ปรับเพิ่มคำแนะนำเป็นซื้อค่ะ จบในส่วนพื้นฐานค่ะ